ครูจ๋ายายจ๋าแม่จ๋าวันนี้หนูมาบอกบุญหนูชื่อเจ้าหมีน้ำพริก อร่อยมากแม่หนูบอกมาหลวงปู่เขาจะเอาเงินไปสร้างโบสถ์มาซื้อกันเยอะๆนะนะจ๊ะแม่นะ บ๊ายบาย
ที่นี่ครับเจ้าวาดนั้นผมเรียกท่านเป็นพระอาจารย์เพราะนึกนับถือท่านกราบท่านดังสนิทใจท่านเรียกว่าท่านผมเรียกท่านว่าพระอาจารย์เด่นนะที่วัดศรีอินทรารามนี่อยู่ที่ตำบล ไร่พัฒนาอำเภอ มโนรมจังหวัดชัยนาท สิ่งหนึ่งครับที่นี่นั้นพระอาจารย์นั้นเคยพูดกับผมมาตลอดเลยว่ามาอยู่ที่นี่นั้นด้วยมีพลังในการที่จะทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าทำให้วัดนั้นเป็นแหล่งในการที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยแล้วก็เป็นที่เรียกว่าสร้างเสบียงบุญให้เกิดขึ้นที่นี่ ท่านนั้นมีโอกาสได้สร้างเมรุที่จะบอกว่าเอาไว้สำหรับที่ว่าสำหรับให้ชุมชนนั้นมาใช้ฟรีเลยนะครับ วันนี้นั้นท่านตั้งใจว่าจะทำพระอุโบสถนะที่มีพระประธาน5 องค์อยู่ในที่เดียวกันนั้นคงต้องใช้อะไรละปัจจัยเยอะมากก็เริ่มต้นมาหลายปีครับและที่นี่นั้นวันนี้จุดเล็กๆของพระอาจารย์ก็คือ นอกจากจะทำเรื่องของการที่จะชุมชนด้วยตนเองช่วยชาวบ้านให้มีโอกาสได้สร้างรายได้เช่นไปปลูกผักของกระเทียมพริกไทยมาส่งแล้วก็ยังมาแปรรูปเป็นน้ำพริกเพื่อจะ ขายให้คนรู้ว่าที่นี่นั้นเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นโรงเรียนหนึ่งในการที่จะทำน้ำพริก ตรงนี้เองครับเมื่อทำน้ำพริกแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยพอที่จะไปสร้างเรียกว่าทุกคนนั้นที่ซื้อ น้ำพริกตรงนี้นั้นก็คือมีโอกาสได้สร้างวัดครับนี่คือจุดหมายหลักในกิจกรรมเล็กๆของพระอาจารย์เด่นที่เจ้าวาดวัดศรีอินทรารามที่นี่นะครับ
ต้องเผ็ดค่ะต้องเผ็ดนะ เพราะว่าทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะในงานนี้ อันนี้แหละที่มาของน้ำพริกเผากุ้งแห้ง วัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดี รสชาติเป็นเลิศ เราไม่แพ้ใครในเรื่องรสชาติแน่นอน และวัตถุดิบที่เราใช้ เราคัดสรรมาอย่างดี การันตีค่ะ
เมื่อมีผู้ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ก็จะได้มีผู้ที่เข้ามาสืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเราให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยพวกเราทุกคนก็มีเจตจำนงที่ดี อาตมาภาพในฐานะของประธานสงฆ์ในที่นี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทั้งหลาย ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจเสียสละเวลาเสียสละปัจจัยในการมาทำน้ำพริกถวายวัดศรีอินทารามในตรงนี้
ที่วัดที่นี่นั้นโอ้โหผมบอกว่าถ้าใครจะรู้ว่าเป็นชนบทจริงๆครับมีการบินออกไปบิณฑบาตตอนเช้าก็ประชาชนแถวนี้เนี่ยมีจิตที่เป็นอะไรเรียกว่าเป็นจิตกุศลสูงแล้วก็ชอบทำบุญครับวันนี้ที่วัดศรีอินทารามก็มีโดยท่านพระอาจารย์นั้นมองเห็นว่าถ้าจะทำให้ที่นี่นั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสร้างงานสร้างรายได้เป็นเศรษฐกิจพึ่งตนเองก็นี่แหละครับน้ำพริกวันนี้มี3อย่างเลยนะแล้วก็รวบรวมเอาอะไรเรียกว่ารวบรวมเอาเรียกว่าชุมชนคนในชุมชนแม่บ้านนี่แหละครับเป็นกลุ่มแม่บ้านของวัดศรีอินทารามนั้นมาเริ่มต้นกันมาเริ่มต้นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยมาลองทำกันก็มีแม่ครัวใหญ่ที่มีเจ้าของสูตรเนี่ยมาเป็นอะไรมาเป็นวิทยากรให้ด้านดูสิครับนะวันนี้มีตั้งแต่เรื่องของน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาเผาน้ำพริกป่นน้ำพริกหลายหลากหลายในช่วงแรกนั้นเนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาฝึกกันเห็นไหมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นครับในเราจะมองเห็นว่ามันเริ่มต้นจากการที่นี่นั้นมาเริ่มต้นในการที่เรียกว่ามาเสียสละและมาสามัคคีกันครับ
ปู่จ๋ายายจ๋าแม่จ๋าวันนี้หนูมาบอกบุญหนูชื่อเจ้าหมีน้ำพริกอร่อยมากหลวงปู่เขาจะเอาเงินไปสร้างโบสถ์มาซื้อกันเยอะๆนะนะจ๊ะแม่นะบ๊ายบาย